เพลงโสดนะได้ไหม แต่วันนี้นุกนุกไม่ว่าเขาเลยเพราะว่ายังไงนุกก็รู้ว่าตอนเนี้ยเขาเข้ามาอยู่ในใจนุกแล้วและนุกก็มีกุญแจดอกนั้นไว้แล้วเขาไม่สามารถที่จะออกจากใจนุกได้
ทำไม ตายแล้วไผเลยสิมาซอยออกวันนี้
คุณอยากได้กุญแจไหมล่ะ
อ่ะ
อยากได้กุญแจไหมนี่นี่กุญแจอยากเอาไหมล่ะอ่ะจกเอา
โอ้ยชีวิตไผเลยสิมาจกให้วันนี้
อันนี้ อันนี้คือกุญแจนะถ้าจกได้แล้วก็สามารถออกจากใจได้
<laughs> ชีวิ
อ่ะจกสิจกสิจกสิ
ต โอ้ยมันตะกี้เดียดให้เอ้า
จกวะล่ะ
<laughs>
ไม่จกก็แสดงว่าเขามักเขาเด่นนุกธนดลเอ้ย
ปาดไอ้ไม้ไทยก็มานะมือนี้
อ่ะมาดอกไม้